ดิวทำอาชีพพานักท่องเที่ยวไปตกปลากลางทะเล ส่วนดุกก็เป็นทั้งเพื่อนและลูกน้องให้ดิวในเวลาเดียวกัน ขณะที่ปลางับเหยื่อ ดิวคว้าเบ็ดเย่อปลา เขาคิดว่ามันคือเพื่อนเก่าที่ทั้งรักทั้งแค้น ปลาทูน่า ดิวตามหามันมานาน และเขาอยากจับเจ้ายักษ์นี้ให้ได้ ดิวตั้งชื่อปลาทูน่าตัวนี้ว่า Justice ดุกเข้ามาเตือนเขาว่าสิ่งที่ดิวควรทำนั้นก็คือส่งเบ็ดให้กับลูกค้า เพราะว่ามันเป็นงาน ส่วนดิวก็ไม่รับฟัง แถมเมื่อลูกค้าโวยวายเขายังชักมีดไล่ลูกค้า เขาชักเขย่อสู้แรงเจ้า Justice นานอยู่พอสมควร สุดท้ายวันนี้ก็ไม่ใช่โอกาสของเขา ดิวปล่อยทูน่าหลุดมือไป ซ้ำร้ายค่าจ้างก็ไม่ได้สักแดงเดียว นั่นหมายความว่าดิวจะไม่มีเงินจ่ายค่าจ้างให้กับดุก แต่นั่นไม่ใช่ปัญหา ในบางทีเขาจะรับจ็อบพิเศษหาแมวให้กับแม่ม่ายอย่างคอนสแตน นอกจากงานหาแมวแล้ว เขาก็ยังขึ้นเตียงกับเธอเพื่อแลกเงิน ดิวเอาค่าจ้างมาจ่ายดุกและนัดกับเพื่อนใหม่ ว่าวันพรุ่งนี้ให้ไปเจอกันที่เรือ เขาจะออกไปล่าทูน่าอีกครั้ง แม้ดุกจะเตือนว่าถ้าไม่มีลูกค้าก็อย่าออกเรือ อย่าเอาน้ำมันไปผ่านเล่น แต่เมื่อกลับมาถึงบ้าน ดิวยังคงนึกถึงเจ้าจัสติสและหวังว่าวันพรุ่งนี้เขาจะจับมันให้ได้ ในคืนนั้นเขาฝันเห็นแพทริกลูกชายในวัยเด็ก ดิวเล่นกับลูกก่อนจะสะดุ้งตื่นเพราะเสียงนาฬิกาปลุกในเวลาตี 5ตรง บนเกาะห่างไกลที่น้ำทะเลล้อมรอบกลิ่นอ้อยหวานลอยตามลม นั่นคือเกาะพรีมัสดิวอยู่ที่นั่น ในวันนี้เขาพร้อมที่จะออกเรือไปจับจัสติสอีกครั้ง ก่อนไปก็ขอพรพระแม่กาลี ว่าขอให้ลูกจับมันได้ แต่เหมือนว่าวันนี้ยังไม่ใช่โอกาสของเขา ดิวเก็บของกลับ แล้วก็ไล่ดุกออก เขาบอกกับเพื่อนว่าดุกดวงกุด ในวันนั้นดิวไปที่บาร์เหล้าของแจ็ค แจ็คแนะนำให้เขาเลิกยึดติดกับทูน่าตัวนั้นซะ แล้วไปจับปลาชนิดอื่นมันขายได้ แต่ดิวปฏิเสธเขายังคงยืนยันว่าตัวเขาเองเป็นคนตกปลาทูน่า ขณะนั้นหญิงสาวจากอดีตที่คุ้นเคย เอ่ยทักทายสามีเก่าอย่างดิว หรือจอนในชื่อเก่า จอนหรือดิวในตอนนี้ไม่ค่อยอยากจะพูดคุยกับคาเรนเมียเก่า เธอแต่งงานกับเศรษฐีและทิ้งเขาแถมยังเอาลูกไปด้วย คาเรนมีเรื่องสำคัญมากๆที่จะต้องคุยกับดิว เธอขอที่ส่วนตัวที่ที่มีเขาและเธอ ดิวพาคาเรนมาที่เรือ เขาถามเมียเก่าว่าต้องการอะไร คาเรนไม่อ้อมค้อม เธออยากส่งแฟรงค์ผัวเศรษฐีไปก้นทะเล เพราะเขาร้ายกาจทุบตีเธอสารพัด เมื่อได้ฟังแบบนั้นดิวถามถึงแพทริกว่าลูกชายเขาเป็นยังไงบ้าง คาเรนตอบว่าแพทริกกลายเป็นเด็กเก็บตัวเล่นแต่เกม ถ้าดิวฆาตกรรมสามีใหม่สำเร็จ คาเรนจะให้เงินเขา10 ล้านดอลลาร์ ส่วนดิวเขาไม่ตอบรับทันที และไล่คาเรนลงจากเรือ ดิวรีบขับเรือออกไปก่อนจะได้ยินเสียงเรียกของชายสวมชุดสูท ในเช้าวันต่อมาคอนสแตนมาหาดิวที่บ้าน เธอถามเรื่องเมียเก่าที่มาหาเขาเมื่อคืน แต่ในขณะนี้ดิวไม่ค่อยอยากจะตอบคำถามเธอ ในหัวของเขามีแต่เรื่องของลูกชาย ดิวกระโดดลงทะเลภายใต้โลกสีคราม ดิวเห็นภาพของแพทริกแทรกด้วยเสียงทะเลาะของอดีตเมียและสามีใหม่ของเธอ ดิวตื่นขึ้นมาอีกครั้งและพบว่าตัวเองนอนฟุบอยู่บนโต๊ะ เขาสัมผัสได้ว่าแพทริกยังคงคิดถึงเขา ในวันเดียวกันนั้นแฟรงก์ก็มาถึงที่เกาะพรีมัสเขาไม่ได้บอกกับคาเรนโดยแอบมาเซอร์ไพรส์เธอ แต่เป็นความประหลาดใจที่คาเรนไม่พิสมัย แฟรงก์เริ่มสำรวจร่างกายคาเรน เธอรู้รสนิยมของผัวตัวเองดี เขาทุบตีและใช้เข็มขัดเสพสุขกับเธอ ส่วนดิวก็ไปที่ร้านขายอุปกรณ์ตกปลา เขาไปใช้หนี้เก่าและก็ซื้อของใหม่โดยเฉพาะอุปกรณ์จับทูน่า เมื่อกลับมาถึงเรือก็พบคาเรนและก็แฟรงค์ แฟรงค์หยาบคายเหมือนกับที่คาเรนบอก เขาพยายามบังคับให้ดิวออกเรือวันนี้เลย แต่ดิวที่หัวแข็งอยู่แล้วก็ตอบปฏิเสธ ส่วนคาเรนก็มีความหวังเล็กๆ ว่าเขาจะเปลี่ยนใจ ดิวให้เหตุผลว่าเขาไม่สามารถออกเรือได้เพราะไม่มีผู้ช่วย ตามกฎแล้วจะต้องมีผู้ช่วยหนึ่งคน แต่ดิวไล่ออกไปแล้วนั่นก็คือดุก เขาเสี่ยงให้ถูกริบใบอนุญาตขับเรือไม่ได้ ส่วนแฟรงก์ก็พยายามยัดเงิน แต่ดิวไม่รับ แฟรงก์จึงยื่นคำขาดว่าในวันพรุ่งนี้ให้มาเจอกัน7 โมงเช้า เขาไม่สนใจว่าดิวจะมีผู้ช่วยหรือไม่ จะต้องออกเรือพาเขาไปจับทูน่า และเหมือนกับครั้งก่อนที่ชายแปลกหน้าสวมชุดสูทจะมาไม่ทันก่อนที่ดิวออกเรือ หลังจากที่ดิวเอาปลามาขาย เขาไปที่บ้านของคอนสแตนเหมือนอย่างเคย ส่วนเธอก็ยังถามถึงเมียเก่าของดิว และยังพูดอีกด้วยว่าคาเรนถูกสามีใหม่ทุบตี ในวันเดียวกันนั้นดุกมาหาดิว เขาต้องการให้ดิวรับข้อเสนอของแฟรงค์ ถ้าหากดิวออกเรือให้แฟรงค์ไปตกปลา แฟรงค์จะจ่ายค่าทริปนี้ 10,000 เหรียญ ดุกต้องการเงินไปจ่ายค่าเทอมให้กับหลาน เขาขอ 2,000 จากงานนี้ ส่วนเรื่องที่ดิวไล่เขาออกจากเรือ ดุกไม่ได้โกรธเรื่องนั้น เพราะว่าดิวไม่ต้องการให้เขามาจมปักอยู่กับเรือที่ตกทูน่าไม่ได้ แม้จะไม่อยากยุ่งเกี่ยวกับแฟรงค์ แต่เพราะสงสารเพื่อนดิวจึงตอบตกลง แต่มีข้อแม้ว่าดุกจะต้องอยู่ใกล้ๆเขา และต้องยับยั้งไม่ให้ดิวทำตามใจ ในวันนั้นเขาเจอคาเรนอีกครั้ง ดิวบอกกับเธอว่าจะพาแฟรงค์ไปตกปลาแล้วก็กลับ เขาจะไม่รับข้อเสนอที่เธอยื่นให้ คาเรนยังคงหว่านล้อมสามีเก่า ว่าถ้าหากดิวไม่รับข้อเสนอนี้เมื่อกลับไปถึงบ้าน ทุกอย่างก็จะเป็นวัฏจักรเดิม เธอจะถูกทำร้าย ส่วนแพทริกก็จะหลุดพ้นจากความรุนแรงไม่ได้ คุณเป็นพ่อเขา สื่อถึงเขา รู้ดีว่าแพทริกต้องการอะไร และนั่นคือประโยคที่แสนประหลาดที่คาเรนพูดกับดิว ขณะที่ออกเรือ ดุกเห็นนกโจรสลัด ซึ่งดิวก็บอกว่าเมื่อเช้านี้เขาเห็นมันบินอยู่แถวท่าเรือ ดุกบอกว่าเป็นแบบนั้นไม่ได้ ตามธรรมชาติแล้วนกชนิดนี้จะบินอยู่เหนือมหาสมุทรเท่านั้น ซึ่งดิวก็รู้เรื่องนี้อยู่แล้ว เขารู้สึกว่าช่วงนี้รอบๆตัวเขามีอะไรแปลกๆ เมื่อมาถึงที่หมาย แฟรงก์ก็เริ่มออกลายแผลงสันดานเดิม เขาพูดหยาบคายดูถูกเหยียดหยามคนอื่น รวมถึงลูกเลี้ยงหรือแพทริก แฟรงค์ที่ไม่รู้เลยว่ากำลังเล่าเรื่องลูกเลี้ยงให้กับพ่อแท้ๆของมันฟัง แฟรงค์เล่าว่าภรรยาของเขามีลูกติด มันชอบทำตัวแปลกๆ หมกตัวแต่อยู่ในห้อง วันๆจ้องแต่หน้าคอมนั่งเขียนโค้ดโปรแกรม ครูสอนเลขชมว่ามันฉลาด แต่สำหรับความคิดของเขานะ แฟรงค์คิดว่าไอเด็กปัญญาอ่อนนั่นกดกริ่งจักรยานยังไม่เป็นเลย ในวันหนึ่งเขามองเข้าไปในหน้าจอ ก็พบว่าแพทริกชอบเล่นเกมจับปลา ในเกมมีผู้ชายคนหนึ่งที่ชอบล่องเรือ แฟรงค์ถามลูกเลี้ยงว่านั่งทำอะไรเดิมๆอยู่ทั้งวันได้ยังไง แพทริกตอบกลับ ถ้าเขาไม่เล่นเกมตกปลาทั้งวัน เขาจะมีเวลาคิดหาวิธีฆ่าแฟรงค์ เมื่อพ่อเลี้ยงได้ยินแบบนั้นเขาคิดอยู่ในใจเสมอว่าสักวันหนึ่งจะต้องจับไอเด็กนี่ฝังให้ได้ เมื่อดิวพ่อแท้ๆของแพทริกได้ยินแบบนั้น เขาไม่ลังเลที่จะโยนเหยื่อล่อฉลาม คาเรนที่นั่งรออยู่ท่าเรือ เธอคาดหวังว่าดิวจะรับข้อเสนอไปพร้อมกับเงิน10 ล้านดอลลาร์ แต่แล้วเมื่อเรือตรงมาถึงท่า แฟรงค์โบกมือทักทายเธอ หัวใจของคาเรนถึงกับแป้ว แฟรงค์บอกกับคาเรนว่าวันพรุ่งนี้เขาจะออกไปตกปลาอีก จะต้องจับทูน่าตัวนั้นให้ได้ เมื่อสามีลงจากเรือไปแล้ว คาเรนรีบตรงไปหาดิวกระซิบบอกเขาว่าวันพรุ่งนี้คุณต้องรับข้อเสนอ คุณอยู่กับเขาเพียงแค่1 วัน เห็นไหมว่ารู้สึกยังไง แต่เธอกับแพทริกอยู่กับแฟรงค์มานานถึง10 ปี จัดการเขาซะและรับเงินค่าจ้างไป แต่ดิวยังคงยืนยันว่าวันพรุ่งนี้เขาจะออกเรืออีก และคาเรนก็ต้องจ้างเขา 10,000 เหรียญเหมือนเดิม เขาจะไม่ทำตามข้อเสนอของเธอ คาเรนมีเวลาไม่มากก่อนที่แฟรงค์จะมาได้ยินที่เธอพูด เธอบอกกับดิวว่านี่คือความคิดของลูกคุณ แพทริกอยากให้คุณทำ คุณเป็นพ่อเขา ต้องช่วยลูก ส่วนดุ๊กที่ได้ยินบทสนทนาระหว่างคาเรนกับดิว เขาเริ่มสงสัยว่าคุณนายไฮโซกับสามีใหม่คือใครกันแน่ เกี่ยวอะไรกับดิว ตกกลางคืนดุ๊กถามดิวว่าลูกติดของสามีเก่าที่แฟรงค์พูดถึงคือลูกชายของเขาใช่ไหม เพราะสายตาที่เขามองคาเรนเหมือนคุ้นเคยกันมาก่อน เธอจ้างคุณเท่าไหร่ดิว ให้โยนแฟรงค์ลงก้นทะเล ส่วนดิวก็ได้แต่หัวเราะไม่ยอมตอบคำถาม ดุ๊กจึงเอ่ยกับเขาว่าให้ดิวไปจับปลาทูน่าซะเถอะ โลกใบนี้มีพระเจ้า ให้พระองค์เป็นผู้พิพากษา ในคืนนั้นคาเรนแอบมาหาดิวที่เรือ เธอยังคงพูดพร่ำว่ายังรักเขาเสมอ ยังจำได้ดีในตอนอายุ 16 ดิวให้แหวนวงแรกกับเธอ คาเรนยังคงเก็บไว้ไม่เคยทอดทิ้ง ส่วนดิวในตอนนี้เขาตัดสินใจได้แล้วว่าจะรับข้อเสนอของคาเรน เขาจะเอาแฟรงค์ไปทิ้งกลางทะเลให้เป็นเหยื่อของฉลาม คาเรนจะต้องเอาเงินให้เขา10 ล้านเหรียญ เขาจะหนีไปสักที่หนึ่งและเธอจะต้องเอาลูกชายมาเจอเขา หลังจากนั้นก็ให้ชะตากรรมตัดสิน ดิวจะทำตามที่เธอร้องขอทุกอย่าง แต่ขอเพียงแค่ข้อเดียว อย่ามาโกหกเรื่องความรักเลย หลังจากกลับมาถึงบ้านในที่สุดดิวก็ได้พบกับชายปริศนาที่สวมชุดสูท เขาแนะนำตัวว่าชื่อมิลเลอร์ เป็นพนักงานขายอุปกรณ์ตกปลา มิลเลอร์เสนออุปกรณ์ตัวใหม่เป็นเครื่องเรดาร์เอาไว้ตรวจจับปลา ทางต้นสังกัดของเขาอยากให้ดิวทดลองใช้สินค้าฟรี1 สัปดาห์ ขณะนี้เวลา 2:30 ในตอนเช้าดิวมีงานสำคัญที่จะต้องทำ เขาพยายามไล่มิลเลอร์กลับไป แต่เซลล์ขายอุปกรณ์ก็ยังยืนยันที่จะให้ดิวรับเครื่องเรดาร์ เพราะมันจะช่วยให้เขาจับทูน่าจัสติสได้ มิลเลอร์เน้นย้ำว่าในตอนเช้าดิวจะต้องไปจับทูน่าให้ได้ ดิวเริ่มสงสัยว่ามิลเลอร์เป็นอะไรนักหนากับเช้าที่กำลังจะมาถึง มิลเลอร์บอกว่ามันคือกติกา คุณดิวเมื่อคุณออกเรือจะต้องไปตกปลา อย่าทำนอกเหนือจากกติกา อย่าฆ่าแฟรงค์ ดิวสงสัยมากขึ้นทำไมมิลเลอร์เซลล์ขายอุปกรณ์ตกปลา ถึงรู้ว่าในตอนเช้าเขาจะไปจัดการสามีใหม่ของคาเรน ดิวเดือดจัด พยายามเค้นความจริงจากมิลเลอร์ มิลเลอร์จึงเฉลยถึงสิ่งที่ทำให้ดิวมีตัวตนอยู่ แผ่นดินผืนน้ำหรือโลกทั้งใบที่คุณอยู่ ตัวผมและคุณ ทั้งหมดนี้คือเกม ในโลกที่ถูกสร้างขึ้นมีภารกิจมากมายให้ตัวละครเล่น เช่นเกมจับแมวหรือตกปลา ส่วนตัวเขามีรูปแบบเป็นเพียงกฎกติกา หรือตัวเขาคือตัวแทนของโปรแกรม เกมนี้จะมีคนตายไม่ได้ มันไม่ได้ถูกสร้างขึ้นให้เล่นแบบนั้น พรุ่งนี้คุณต้องออกไปตกทูน่า อย่าทำตามที่ผู้เล่นเปลี่ยนกฎ ดิวตื่นขึ้นมาใกล้เวลาตี 5เหลืออีก 30 วินาที เขาพยายามลุกขึ้นจากเตียงแต่ไม่ว่าอย่างไงก็ไม่สามารถดันตัวเองขึ้นได้ จนถึงเวลาตี 5พอดี หลังจากนั้นเขารีบรื้อหาแผนที่โลก เมื่อเปิดมันออกก็พบว่ามันเขียนถึงแค่เกาะพรีมัส เรื่องราวที่เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้ไม่ใช่ความฝัน ในตอนเช้าดิวขับรถออกไปที่ตู้โทรศัพท์เพื่อติดต่อหามิลเลอร์ ระหว่างทางเขาฟังวิทยุที่เปิดเล่นวนซ้ำๆอยู่ในทุกๆวัน ดิวเริ่มเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่ง มันจริงหรือไม่ ที่ตัวตนของเขาเป็นเพียงแค่โค้ดโปรแกรม เมื่อนึกย้อนกลับไปทวนความทรงจำ เขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่าตัวเองมาอยู่ที่นี่ได้ยังไง มีเพียงความทรงจำเดียวที่แจ่มชัด นั่นก็คือเรื่องแพทริก ลูกชายของเขา ดิวยังจำได้ดี ในวันหนึ่งช่วงวัยเด็กของแพทริก เขาพาลูกชายไปเล่นตกปลา เขาโมโหมากที่จับปลาไม่ได้ ในขณะที่กำลังนึกถึงเรื่องในอดีต แซมสันลูกชายของคอนสแตนหญิงม่ายที่ดิวชอบไปนอนด้วย ก็วิ่งมาหาเขา ตลอดระยะเวลาที่ดิวออกไปจับปลา เขาคิดเสมอว่าแซมสันเหมือนกับตัวนำโชค ถ้าแซมสันไปออกเรือกับเขา วันนั้นดิวก็จะโชคดี แต่หลังจากที่รู้ว่าโลกที่เขาอยู่ทั้งใบนี้เป็นเพียงแค่เกม PC ดิวก็ไม่ต้องการตัวแซมสันอีกต่อไป เมื่อเขาขับรถไปถึงทางแยก ไฟจราจรแจ้งเตือนให้เขาหยุด แต่ดิวเลือกที่จะไม่ทำ เขาพยายามเร่งเครื่อง แต่ไม่ว่ายังไงก็ไม่สามารถผ่าไฟแดงไปได้ ต้องรอจนกว่าจะไฟเขียว เมื่อไปถึงที่หมายบังเอิญว่าตู้โทรศัพท์นั้นอยู่ใกล้กับร้านขายอุปกรณ์ตกปลา คนขายเจ้าเดิมที่ดิวมักจะไปซื้อบ่อยๆ จู่ๆก็เปิดประตูต้อนรับเขา พร้อมมอบเหยื่อตกทูน่าชั้นดีให้ฟรีๆไม่คิดตังค์ นั่นหมายความว่าสภาพแวดล้อมในเกมวันนี้ พยายามบีบคั้นไม่ให้ดิวลงมือกับแฟรงค์ แต่ให้ทำตามโปรแกรมที่ถูกกำหนดไว้ตั้งแต่แรก นั่นก็คือเล่นเกมตกปลา เมื่อดิวมาที่ท่าเรือเขาได้เจอกับแจ็คเจ้าของบาร์ ปกติแล้วดิวกับแจ็คสนิทกันมาก แจ็คจะคอยเตือนสติดิวเวลาที่เขาหมกมุ่นอยู่กับการจับปลาทูน่ามากเกินไป แต่ในวันนี้คำพูดของแจ็คกลับเปลี่ยนไป แจ็คสนับสนุนให้ดิวออกเรือไปคนเดียวเพื่อไปจับเจ้า Justice ซึ่งนั่นก็ไม่แปลกเพราะแจ็คเป็นเพียงแค่โค้ดโปรแกรมในเกมที่ต้องคอยสนับสนุนให้ดิวทำตามภารกิจที่วางไว้ตั้งแต่แรก เมื่อดิวตรงมาที่เรือเพื่อจะเตรียมอุปกรณ์ต่างๆ เขาได้พบกับดุ๊ก ดุ๊กบอกกับเขาว่าในวันนี้ดิวจะต้องออกเรือไปจับปลาคนเดียว แฟรงค์จะไม่มา เพราะเขาเอาเงิน 2,000 เหรียญที่ในตอนแรกตั้งใจว่าจะเอาไปจ่ายค่าเทอมให้กับหลาน ดุ๊กเอาไปจ้างให้คนไปรุมกระทืบแฟรงค์จนมือหัก เพื่อไม่ให้ดิวทำนอกเหนือจากภารกิจตกปลา และที่ดุ๊กทำแบบนั้นก็เป็นเพราะว่าเขาเป็นส่วนหนึ่งของโค้ดโปรแกรม ต้องทำตามรูปแบบเกม นั่นก็คือสนับสนุนให้ดิวเล่นตามกติกา ดิวเริ่มสับสนประปนกับอารมณ์โกรธ เขากลับมาหาแจ็คขอเหล้าดื่ม นั่งโต๊ะตำแหน่งที่เขาไม่เคยนั่ง และยังบอกกับแจ็คด้วยว่า นายเป็นส่วนหนึ่งของเกม และเกมเป็นส่วนหนึ่งของฉัน ดิวขับรถออกไปจอดทิ้งไว้ก่อนเดินทะลุไปถึงชายหาด ณ ที่นั่นเขาพบกับมิลเลอร์ ดิวถามมิลเลอร์อีกครั้งว่าทั้งหมดนี้คือความจริง หรือว่ามันเป็นเพียงเพราะเขากินเหล้ามากเกินไปจนกลายเป็นบ้า มิลเลอร์ยังคงยืนยันว่าโลกทั้งใบที่ดิวอยู่ทั้งหมดคือเกม มีเพียงสิ่งเดียวเท่านั้นที่ตัวเขาและระบบไม่เคยรู้นั่นก็คือ ใครเป็นผู้เขียนโค้ดโปรแกรมทั้งหมดนี้ ดิวจึงไขความกระจ่างให้กับมิลเลอร์ว่าผู้สร้างคือเด็กผู้ชายคนหนึ่งที่เก็บตัวอยู่ในห้องมืดๆ เขามักจะได้ยินเสียงแม่และพ่อเลี้ยงทะเลาะกัน เขาสร้างตัวพ่อของตัวเองขึ้นมาอยู่ในโลกหลังหน้าจอ เพื่อสนับสนุนความคิดว่าจะฆ่าแฟรงค์ดีหรือไม่ มิลเลอร์ที่ฟังแบบนั้นเขาจึงบอกว่านั่นคงเป็นกฎกติกาใหม่ คุณถูกตั้งโปรแกรมมาแบบนี้ ฉะนั้นช่างหัวภารกิจตกปลา คุณมีเวลาไม่มากก่อนที่แฟรงค์จะมาขึ้นเรือ เมื่อไปถึงที่หมายคาเรนพาแฟรงค์มารอที่เรือแล้ว ทั้งสามออกเรือไปด้วยกัน ดิวเริ่มโยนเหยื่อล่อฉลาม ส่วนแฟรงค์ที่สภาพสะบักสะบอมและยังโดนมอมเหล้าก็ไม่ค่อยมีสติ ดิวเริ่มพูดถึงแพทริกลูกชายของเขา ขณะนั้นแขกที่ไม่รับเชิญก็โผล่มาพอดี แซมสัน เขาเป็นตัวนำโชคสำหรับดิวสมชื่อ เพียงไม่นานจัสติสทูน่ายักษ์ก็งับเบ็ด ดิวรีบบอกให้แซมสันไปบังคับเรือไว้ ส่วนเขาก็คว้าเบ็ดเย่อกับจัสติสก่อนจะส่งมันให้กับแฟรงค์ ร่างของเขาถูกกระชากด้วยความยุติธรรมกลืนหายไปในทะเล ในช่วงเวลาเดียวกันนั้นของโลกที่ผู้สร้างดำรงอยู่ แพทริกได้ยินเสียงกรีดร้องของแม่ที่ถูกสามีใหม่ทุบตี ขณะที่โค้ดโปรแกรมกำลัง run ไป แพทริกค้นหามีดพกของพ่อก่อนที่จะตรงไปช่วยแม่ มอบความยุติธรรมให้กับชีวิตของเขา แพทริกถูกตั้งข้อหาในคดีฆาตกรรมแฟรงค์ผู้เป็นพ่อเลี้ยง คาเรนแม่ผู้ให้กำเนิดให้การว่าเธอและลูกชายตกเป็นเหยื่อของความรุนแรงภายในครอบครัวมาหลายปี ลูกชายของเธอทำไปเพราะป้องกันตัว และเพราะเป็นเยาวชนบวกกับคำให้การของคาเรน แพทริกถูกปล่อยตัวและกลับมาอยู่ในความดูแลของเธอ ตามคำให้การของครูใหญ่ แพทริกเป็นเด็กอัจฉริยะด้านไอที มักจะชอบหมกตัวอยู่กับการสร้างเกม แต่น่าเสียดายก็คือสภาพแวดล้อมของเขาเต็มไปด้วยความรุนแรง พ่อแท้ๆของเขา ร้อยเอกจอห์นมิลสัน เสียชีวิตในระหว่างรับใช้ชาติ มีเพียงเหรียญเชิดชูเกียรติถูกทิ้งไว้ให้แพทริกระลึกถึง เมื่อดิวชนะภารกิจก็ถึงเวลาที่คาเรนกล่าวอำลา เธอบอกกับเขาว่าไม่เคยโกหกเรื่องที่ยังรักดิวอยู่ คุณจะได้พบกับลูกชายที่ไหนสักที่หนึ่ง หลังจากนั้นคาเรนก็หายไป ดิวได้ยินเสียงโทรศัพท์เมื่อเขารับสายเป็นเสียงพูดของลูกชาย แพทริกเอ่ยถามว่าพ่อเป็นยังไงบ้าง ในตอนนี้เขารู้สึกผิดที่ทำสิ่งเลวร้ายลงไป ดิวปลอบใจเขาว่าในบางทีเราก็ต้องเลือกทำสิ่งที่ผิดเพื่อสิ่งที่ถูก ส่วนแพทริกก็ตอบกลับว่าเขาจะเปลี่ยนเกมเขาอยากได้พบกับพ่อบ้าง ดิวบอกกับลูกว่าเขาจะรอแพทริกอยู่ที่นี่ เราจะไปทุกที่ที่เราอยากไป เราจะตกปลาด้วยกันเหมือนวันเก่าก่อน เมื่อดิววางสายโลกทั้งใบของเขาเปลี่ยนไป เสียงฝีเท้าของเด็กชายดังขึ้น เขาวิ่งตรงมาที่เรือสวมกอดพ่อที่เฝ้ารอจะได้พบหน้า แพทริกและดิวล่องเรือไปสู่ทุกแห่งหนที่ทั้งสองจะได้พบความสงบสุขสำหรับภาพยนตร์เรื่องนี้นะคะ ชื่อว่า Serenity เป็นหนังในปี 2019 แนวจะว่าดราม่าผสมไซไฟนิดนึงก็ได้ ส่วนตัวแล้วเนี่ยสำหรับภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยสนุกไม่สนุกเนี่ยขึ้นอยู่กับความเข้าใจคนดูล้วนๆเลยทำไมเราถึงบอกแบบนี้นะคะหนังเรื่องนี้มันต้องใช้ความเข้าใจนิดนึง แล้วก็ต้องมีความรู้ในเรื่องสัญลักษณ์ต่างๆ ที่อยู่ในหนังนิดนึงอาจจะไม่ต้องเยอะเกี่ยวกับด้าน IT นะคะอย่างเช่นบางทีเนี่ยเราจะเห็นว่าตัวละครเนี่ยนั่งกดอะไรอยู่สักอย่างในหน้าจอคอม ถ้าเราไม่รู้เราอาจจะคิดว่ามันเป็นกล่องแชท แต่จากที่เราเคยเรียนมาแล้วก็มีความรู้นิดๆหน่อยๆเล็กน้อยนะครับไม่ค่อยเข้าใจหรอก เราคิดว่าตัวละครเนี่ยน่าจะนั่งเขียนโปรแกรมอยู่ ถ้าเรารู้ข้อมูลเล็กๆน้อยๆตรงนี้มันจะสามารถทำให้เราเนี่ยเข้าใจความหมายของเนื้อเรื่องได้ โดยสรุปเลยสำหรับภาพยนตร์เรื่องนี้ ถ้าเราเข้าใจสำหรับเรานะ เราเข้าใจภาพยนตร์เรื่องนี้ระดับหนึ่งเราคิดว่าภาพยนตร์เรื่องนี้เนื้อเรื่องดีสนุกดูแล้วรู้สึกว่าประทับใจ ถ้าใครที่เข้าใจภาพยนตร์เรื่องนี้บอกเลยว่าในตอนจบเนี่ยคุณจะเสียน้ำตาให้กับมัน แต่ถ้าคุณไม่เข้าใจเลย รู้สึกงง รู้สึกแบบเชื่อมไม่ได้เนี่ย มันจะทำให้คุณเนี่ยเกลียดหนังเรื่องนี้ไปเลย เพราะว่าไม่รู้สึกอิน ความเข้าใจเท่านั้นนะที่ทำให้หนังเรื่องนี้เนี่ยสนุก จะมีเนื้อหาในบางส่วนนะคะที่เราอาจจะไม่ได้เอาใส่เข้าไปในตัวช่วงคลิปของเนื้อเรื่องนะคะ เดี๋ยวเราจะเพิ่มเติมอีกนิดนึงแล้วกัน อย่างเช่นตัวดิวเนี่ยหรือว่าจอห์นเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเขาเนี่ยอยู่ในโลกของเกมอย่างที่เรารู้แล้วแหละ ทุกคนรู้แล้วแหละ แต่ว่าจริงๆเนี่ยจะเรียกว่าเขาเป็นระบบก็ได้นะคะ จะเป็น AI ก็ไม่เชิงอ่ะ เพราะเขารู้สึกว่าเพราะเขามีชีวิต เพราะเขามีความคิด ตัวของเขาเนี่ยเหมือนเป็นจุดศูนย์กลาง แล้วก็ถูกขยายเอาออกไปสร้างเกม ผู้สร้างก็คือลูกชายของตัวเขานั่นเอง หรือพูดง่ายๆก็คือว่าดิวเนี่ยเป็นศูนย์กลางของเกม เกมเนี่ยถูกสร้างขึ้นมาเพื่อเขา ผู้สร้างเนี่ยก็คือลูกชาย หรือว่าแพทริกนั่นเอง ฉะนั้นตัวเขาแล้วก็เกมเนี่ยจะเป็นเหมือนระบบปัญญาประดิษฐ์นะคะ ก็คือมีความคิด ตัวเกมเนี่ยไม่ได้หมายถึงตัวมิลเลอร์นะ หมายถึงทุกเขาเรียกว่าไงอะสภาพแวดล้อมอะตัวละครอื่นๆเกาะอะไรประมาณนี้คือ1เกม ส่วนดิวเนี่ยก็คือมีตัวตนอยู่ในเกมด้วย ถ้าพูดแบบนี้หลายๆคนน่าจะเข้าใจ แล้วก็ส่วนตัวละครที่ชื่อแฟรงค์เนี่ยในโลกของเกมที่แพทริกสร้างขึ้นเนี่ยจะบอกว่าเขาเนี่ยเป็นเศรษฐีรวย แต่ในความเป็นจริงโลกจริงๆเนี่ยแฟรงค์เนี่ยไม่ได้รวยนะเขาเป็นคนก่อสร้าง แต่เราต้องเข้าใจอย่างนี้ก่อนว่า คนงานก่อสร้างในบ้านเรากับคนงานก่อสร้างฝรั่งเนี่ยเขาจะไม่เหมือนกันนะ คนงานก่อสร้างฝรั่งจากที่เราเคยดูคลิปมาเนี่ยเขาเนี่ยจะมีบ้านมีรถก็คือมีฐานะนั่นแหละ แต่ว่าก็ไม่ได้เป็นเศรษฐี จะแตกต่างจากคนงานในบ้านเราภาพลักษณ์เก่าๆ คนงานในบ้านเราภาพลักษณ์ก็จะประมาณเขาอาจจะ ชนชั้นแรงงานรายได้น้อยทำงานหนัก ซึ่งแตกต่างจากฝรั่งนะคะเขาเรียกว่าไงภาพจำมันไม่เหมือนกัน ทีนี้เรารู้ได้ยังไงเราสงสัยตั้งแต่แรกแล้วแหละเราดูตั้งแต่ในฉากของหนังนะคะเราดูจากฉากในห้องของตัวแพทริก ถ้าใครที่ดูหนังฝรั่งบ่อยๆเนี่ยแล้วก็มันก็จะมีเรื่องแบบคนรวยคนจนอยู่ในนั้นนะคะ ถ้าเป็นคนรวยนะถ้าเป็นห้องของลูกคนรวยเนี่ยมันจะมีการแต่งสไตล์มินิมอลแล้วก็จะดูกว้างมันจะกว้างมันจะดูขาวมันจะดูออกค่ะว่าอันนี้รวยแต่ถ้าเป็นชนชั้นกลางๆเราจะดูออกว่าห้องมันจะเล็กมันจะมีความรกมันจะครึ้มๆนิดนึง ถ้าใครดูหนังฝรั่งบ่อยๆน่าจะเข้าใจในสิ่งที่เราพูดนะคะว่าเราดูจากห้องเราก็งงตั้งแต่แรกแล้วว่าเอ๊ะทำไมบอกว่าเป็นเศรษฐีแต่ทำไมสภาพห้องอ่ะมันไม่น่าใช่อะไรประมาณนี้นะคะมันเหมือนชนชั้นกลางมากกว่า ส่วนในเรื่องของความยุติธรรม เราต้องขอขยายความแบบนี้นิดนึง ถ้าเราพูดถึงความยุติธรรมเฉยๆเนี่ยในบางทีคำว่ายุติธรรมเนี่ยมันจะพ่วงมาด้วยกฎหมาย วิธีการกระบวนการทางกฎหมายถ้ายุติธรรมจริงๆเลยนะคะตาม สังคมที่เราอยู่ที่ถูกครอบเขาเรียกว่าไงที่ถูกควบคุมโดยกฎหมายเนี่ย ตัว คาเรนแม่แล้วก็ตัวแพทริกเนี่ยต้องรวบรวมหลักฐานแล้วก็ไปแจ้งความยื่นฟ้องตัวพ่อเลี้ยงว่าทำร้ายร่างกายนู่นนี่นี่นั่นแล้วก็หย่าร้างกันไปให้ศาลออกคำสั่งไม่ให้เข้าใกล้อะไรก็แล้วแต่นั่นแหละตามในโลกของความเป็นจริงแต่ทีเนี้ยในความยุติธรรมของหนังเรื่องนี้มันไม่ได้พูดแบบนั้น มันพูดถึงความยุติธรรมในส่วน ในความคิดของตัวแพทริก ว่าความยุติธรรมของเขาเนี่ยก็คือเหมือนการเอาคืน การกำจัดทิ้งอะไรประมาณนี้นั่นแหละมันคือความยุติธรรมสำหรับเขา ฉะนั้นความยุติธรรมหรือว่าชื่อ justice ที่ถูกเอาไปตั้งชื่อให้กับปลาทูน่าเนี่ยมันไม่ใช่ความยุติธรรมในแบบที่เราเข้าใจ แต่มันเป็นความยุติธรรมที่ผ่านมุมมองของคนคนเดียวหรือตัวละครเดียว นั่นก็คือตัวแพทริกที่เป็นผู้ถูกกระทำ ฉะนั้นความยุติธรรมทางกฎหมายกับความยุติธรรมของตัวแพทริกเนี่ยไม่เหมือนกัน ส่วนเรื่องที่ว่าทำไมแพทริกเนี่ยจะต้องรอให้ตัวละครของพ่อที่อยู่ในเกมเนี่ยลงมือกับแฟรงก์ก่อนเขาถึงทำมันเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้เป็นความคิดของเราเองที่เราใช้ประสบการณ์ชีวิต แล้วก็เอาไปบวกกับเนื้อเรื่องในหนังนะคะแล้วก็กลั่นกรองออกมา ประมาณว่ามันเหมือนเป็นการสนับสนุนความคิดอะอยากให้ทุกคนลองคิดง่ายๆนะคะยกตัวอย่างเช่นนะ สมมุติว่าเราเนี่ยอยากกินหมูปิ้ง แต่เผอิญว่าร้านหมูปิ้งเนี่ยคนมันเยอะ ทีนี้หลายคนน่าจะทำก็คือหันไปถามเพื่อนว่าจะรอดีไหมหรือว่าเราจะ ไปซื้อร้านอื่น หรือว่าเราจะไปซื้ออย่างอื่นกิน ทีนี้เนี่ยเพื่อนเนี่ยจะมีคำตอบอยู่2แบบนั่นก็คือสนับสนุนเรากับหาทางเลือกให้เรา ถ้าสมมติว่าเพื่อนเนี่ย สนับสนุนเราแน่นอนแหละเราจะตัดสินใจที่จะไปรอ แต่ถ้าเพื่อนบอกว่า ไม่ดีกว่าคนมันเยอะรอนานไปซื้อร้านอื่นเถอะไปกินอย่างอื่นเถอะ เราจะมีทางเลือกอีก2ทางเพิ่มขึ้นมานั่นก็คือ เราจะตามใจตัวเองนั่นก็คือไปรอที่จะซื้อหมูปิ้ง หรือจะฟังคำแนะนำของเพื่อน ในส่วนนี้มันก็เหมือนกับตัวดิวแล้วก็ตัวแพทริก ถ้าดิวเนี่ยลงมือจริงๆทำจริงๆ ซึ่งก็ต้องทำอย่างนั้นอยู่แล้ว เพราะว่าแพทริกเนี่ยต้องการให้ดิวทำแบบนั้น มันก็เหมือนเป็นการสนับสนุนตัวดิวความคิดของดิวว่าเขาสมควรที่จะลงมือนะคะนั่นก็คือการจัดการกับแฟรงค์ซะ ซึ่งเมื่อดิวทำแพทริกก็ทำมันเหมือนเป็นการสนับสนุน ทางความคิดมากกว่า ทีนี้เราขอกลับมาในส่วนของเนื้อเรื่องแล้วก็มองภาพรวมแล้วกัน ถึงแม้ว่าภาพยนตร์เรื่องนี้ต้องใช้ความเข้าใจในการดู ถ้าคุณเข้าใจนะคุณจะรักมันคุณจะชอบมัน แต่ก็มีหลายจุดที่เรารู้สึกว่าตัวหนังเนี่ยทำให้คนดูเนี่ยเข้าใจยากเกินไป อย่างเช่นการในระหว่างเรื่องเนี่ยถ้าทุกคนดูนะในฉบับเต็มเนี่ยคุณจะรู้สึกว่าเหมือนดิวประสาทหลอนน่ะประมาณแบบเห็นภาพลูกนึกถึงลูกเอามือไปสัมผัสน้ำก็เหมือนสัมผัสกับลูกได้ เราคิดว่าแบบนั้นน่ะมันดู จะเป็น เกินไซไฟไปนิดนึง มันจะกลายเป็นเหมือนแนวจิตวิทยาแฟนตาซี dark ๆไป เหมือนแบบมีภาพหลอนแล้วสัมผัสได้อะไรประมาณนี้เราคิดว่าตรงนั้นน่ะมันทำให้คนดูสับสน เพราะหนังจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นดราม่าผสมไซไฟนิดๆอะไรประมาณนี้นะคะ นั่นก็คือการสร้างเกมโลกเกมอะไรประมาณนั้นน่ะก็คือไซไฟไซไฟก็คือเรื่องแต่งทางวิทยาศาสตร์นะคะเอาแนวคิดทางวิทยาศาสตร์เนี่ยเข้ามาใส่แล้วก็แต่งเรื่องราวมากมายเขาเรียกว่าไซไฟ เรารู้สึกว่าตรงนั้นน่ะ ไอ้ตรงเนื้อเรื่องที่เขาทำแบบนั้นนะ เรารู้สึกว่ามันทำให้เข้าใจยากนิดนึงแล้วบทพูดก็แปลงงมาก อย่างเช่นคำว่ากฎในเรื่องเนี่ยเขาจะมีตัวละครหนึ่งก็คือมิลเลอร์เนี่ยเขาจะพูดว่าตัวเขาเนี่ยเป็นกฎนู่นนี่นี่นั่นจริงๆไม่น่าใช้คำว่ากฎเราคิดว่าน่าจะใช้คำว่ากติกามากกว่ากติกามันจะฟังง่ายกติกามันคือรูปแบบหรือข้อกำหนดกฎเกณฑ์ที่ถูกสร้างขึ้น ยกตัวอย่างเวลาเราเล่นเกมนะคะ เกมเนี่ยอย่างที่เรารู้กันว่ามันจะมี pattern มันจะมีรูปแบบอยู่ ยกเว้นตัวละครที่เราเนี่ยเป็นคนบังคับอย่าง ROV อย่างเงี้ยทุกคนน่าจะเคยเล่น ROV สมมุติว่าเราเล่นไฮยาเตะนะฮะไฮยาเตะเป็นฮีโร่ตัวหนึ่งเป็นนินจาอยู่ใน ROV นะฮะ สมมุติเราเล่นไฮยาเตะเราจะสามารถเดินไปทั่ว map ของมันได้เดินไปทั่วแผนที่เดินไปตรงไหนก็ได้ แต่ตัวละครอื่นๆที่ไม่ใช่ตัวคนเล่นเช่นตัว monster ตัว creep ตัว buff แดง buff ฟ้าอะไรประมาณเนี้ยพวกมันจะอยู่ที่เดิมมันจะเดินเป็น pattern แบบนั้นนะคะเขาเรียกว่ารูปแบบ ที่ถูกกำหนดขึ้นมากติกาของเกม ROV ก็คือให้คุณเนี่ยตีป้อมร่วมมือกับทีมแล้วก็เอาชนะฝ่ายตรงข้ามอันนี้คือกติกาที่ถูกสร้างขึ้นมาจริงๆแล้วหนังเรื่องนี้เขาน่าจะทำแบบนั้นนะฮะนั่นก็คือทำเอารูปแบบเกมเอามาใส่ให้มันเห็นง่ายๆให้มันเข้าใจง่ายๆ อย่างเช่นถ้าเป็นเกมสมัยก่อนเนี่ยเวลาตัวละครเดินนะยุคเก่าๆเนี่ยตัวละครเดินอ่ะจะเดินเป็นเส้นตรงพอเลี้ยวจะเลี้ยวเป็นมุมฉากกลาง90องศาอย่างเงี้ยค่ะเป็นเขาเรียกว่าเป็น pattern ที่เกมมันเดินเกมสมัยก่อนเนี่ยมันจะไม่เดินซิกแซกมันจะไม่เดินเป็นพาราโบลามันจะไม่เดินโค้งไปโค้งมาแต่มันจะเดินเป็นเส้นตรงเวลามันเลี้ยวเนี่ยมันจะเลี้ยว ทำมุมตั้งฉากนะฮะถ้าทุกคนลองเล่นเกมแล้วลองสังเกตดูนะแต่เกมสมัยนี้เนี่ยมันเป็นตัวคนบังคับไงมันก็จะเดินไปได้ทั่วไปหมดเราคิดว่าแบบ pattern แบบนี้มันควรที่จะเอามาใส่ไม่ได้หมายถึงว่าตัวละครในเรื่องจะเดินเป็นเส้นตรงอย่างเดียวนะไม่ใช่นะแต่ pattern จะเอามาใส่ยกตัวอย่างเช่น ลองให้ตัวละครเนี่ยใส่เสื้อผ้าเดิมๆการใส่เสื้อผ้าเดิมๆมันจะเหมือนในเกมเวลาเราเล่นเกมเนี่ยเราจะเห็นว่าตัวละครมันจะใส่เสื้อผ้าเดิมๆมันไม่ได้ใส่เสื้อผ้าตามสีหรือเปลี่ยนไปเรื่อยๆยกเว้นว่าในเกมยุคนี้เนี่ยจะมีการขาย skin รูปแบบเกมอะไรก็ว่ากันไปแต่ถ้าเป็นพื้นฐานของเกมเริ่มแรกเนี่ยมันจะใส่เสื้อผ้าตัวเดิมหรือไม่ก็บอกเวลานะคะเช่นแบบว่าบอกว่าเวลาเท่านี้วันที่เท่านี้แต่สภาพแวดล้อมไม่เปลี่ยนสภาพแวดล้อมที่เราเห็นได้ชัดๆเลยนั่นก็คือฤดูกาลของฝรั่งเนี่ยมันก็จะมีฤดูใบไม้ร่วงฤดูใบไม้ผลิหน้าหนาวนู่นนี่นั่นเราอาจจะบอกไปว่าวันที่เท่านี้เท่านี้เท่านี้แต่ฤดูในเรื่องเนี่ยไม่เปลี่ยนแบบเนี้ยมันก็จะทำให้คนดูเริ่มสังเกตได้ง่ายขึ้นพอเอามันมาปะติดปะต่อตรงที่หนังเฉลยแล้วเนี่ยมันเหมือนเป็นการเสริมประสบการณ์อะเหมือนแบบเราเคยมีประสบการณ์แบบนี้มาก่อนเวลาเข้าใจอะมันจะเข้าใจง่ายแล้วมันจะมีความรู้สึกทางอารมณ์เวลาที่เรามีประสบการณ์ร่วมด้วยมันจะทำให้เราเข้าใจในตัวภาพยนตร์มากขึ้นเราคิดว่าตัวหนังน่าจะทำออกมาเป็นแบบนั้นคล้ายๆเรื่อง Free Guy อะแต่ Free Guy มันผสม comedy เข้าไปไงแต่ว่าอันนี้มันเป็นหนังดราม่าเราคิดว่าเขาน่าจะทำแบบนั้นแต่พอเขาใส่ในเรื่องของเหมือนแบบเห็นภาพสัมผัสนู่นนี่นี่นั่นมันกลายเป็นว่ามันงงแล้วมันทำให้ก้ำกึ่งทำอารมณ์ว่าสรุปแล้วมันเป็นดราม่าไซไฟหรือว่ามันเป็นจิตวิทยาหรือว่ามันอะไรกันแน่มันก็เลยทำให้งงตรงนี้นะคะเราคิดว่าเขาน่าจะทำให้เข้าใจง่ายขึ้นทั้งหมดนี้นะคะเป็นความคิดส่วนตัวของเราเองเราไม่สามารถตัดสินแทนผู้ชมคนอื่นได้ว่าหนังเรื่องนี้สนุกหรือไม่สนุกเพราะว่าหนังเรื่องนี้เนี่ยออกเสียงชื่อเรื่องก็ค่อนข้างยากนิดนึงนะฮะ Serenity เนี่ย มันน่าจะ ต้องใช้ความเข้าใจของคนดูในระดับหนึ่ง ถ้าคุณเข้าใจคุณก็จะรักหนังเรื่องนี้ ถ้าคุณไม่เข้าใจเลยคุณก็จะเกลียดเพราะมันจะรู้สึกว่าไม่สนุก ทั้งหมดนี้นะคือความคิดเห็นของเราเอง อาจจะผิดบ้างถูกบ้างนะคะ ก็แล้วแต่ ข้อมูลที่เราคิดมานะฮะอาจจะมีผิดนั่นแหละ แต่ก็เราคิดว่ามันมาจากความคิดเห็นของเรานะคะเพื่อไม่ให้คลิปนี้ยาวเกินไป อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ คลิปนี้เราต้องลาไปก่อน ขอบคุณมากนะคะที่เข้ามาดูคลิปเรา ขอบคุณมากค่ะ